The Mage's Story พลังศึกแห่งมิตรภาพ หนึ่งร้อย ตอน เรื่องย่อ เรื่องราวเริ่มต้นที่หงเถิง ลองเต็ง ซึ่งเป็นพ่อมดหนุ่มผู้มีความสามารถพิเศษ เขาออกเดินทางผจญภัยพร้อมกับเพื่อนๆเพื่อค้นหาความลับและต่อสู้กับศัตรู ในระหว่างการเดินทางเขาได้พบกับตัวละครที่หลากหลาย เช่นหลงจอวิน ลองจุน พี่ชายที่มีพลังมหาศาล ซ่งไปหลง ซองใบลอง คู่แข่งที่กลายมาเป็นเพื่อน และเงามืด แอนอี้อิง ชายลึกลับที่ไม่เปิดเผยชื่อในระหว่างการผจญภัย พวกเขาต้องต่อสู้กับอู่เย่ กาวอ ดับเบิลยู อี ไกว ปลาใหญ่สีดำที่เป็นศัตรูและเผชิญกับปีศาจชื่อ Coconut Bonding ซึ่งเคยถูกครอบงำโดยวิญญาณชั่วร้าย แต่ต่อมาได้กลายเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดเรื่องราวยังรวมถึงตัวละครหญิงลึกลับที่มีพลังไฟ ซึ่งจะกลายเป็นความรักของหลงจอวินและคู่หูของปลาใหญ่ดำทีมงานทั้งหมดร่วมมือกันในการผจญภัยและต่อสู้กับศัตรูในแต่ละตอนของเรื่องการผจญภัยนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบพลังและความกล้าหาญของพวกเขา แต่ยังเป็นการค้นพบความหมายที่แท้จริงของมิตรภาพและความรักในระหว่างการเดินทางของพวกเขา ตอนที่หนึ่ง การเริ่มต้นแห่งโชคชะตาหลงเถิง ลองเต็ง เป็นเด็กหนุ่มผู้ใช้ชีวิตอย่างสงบในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่ห่างไกลจากความวุ่นวายภายนอก เขาเติบโตมากับพี่ชายหลงจอวิน ลองจุนผู้เป็นทั้งนักรบที่เก่งกาจและคนที่หลงเถิงยกย่องนับถือเป็นต้นแบบ พี่ชายสอนเขาการต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านและครอบครัว และทั้งคู่มักจะฝึกฝนกันที่ลานหมู่บ้านทุกวันแต่วันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่หลงเถิงกำลังฝึกอยู่ที่ลานหมู่บ้าน ท้องฟ้าจู่ๆก็เปลี่ยนเป็นมืดครึ้มลมพายุพัดกระหน่ำและฟ้าผ่าลงมากลางหมู่บ้านพร้อมเสียงคำรามดังสะท้าน เมื่อทุกอย่างสงบลงปรากฏร่างของมังกรยักษ์ที่ดูเหมือนเป็นภาพลวงตาลอยอยู่บนท้องฟ้ามันคือมังกรโบราณที่นำพลังลึกลับมามอบให้หลงเถิงมังกรโบราณส่งมอบคัมภีร์โบราณให้หลงเถิง ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่บรรจุพลังแห่งมังกรพุ่งทะยาน ลองเต็ง แต่พลังอันยิ่งใหญ่นี้ไม่ใช่ของง่ายที่ใครจะควบคุมได้ ในช่วงเวลานั้นหลงเถิงสัมผัสได้ถึงพลังที่ตื่นตัวขึ้นในร่างกาย เขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แต่ยังไม่รู้ว่าพลังนี้จะนำพาเขาไปสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่เพียงใดในขณะเดียวกันชายปริศนานามว่าเงามืด แอนอี้อิงได้เฝ้ามองเหตุการณ์นี้จากเงามืดในหมู่บ้าน เขามองดูหลงเถิงและการได้รับพลังนี้อย่างเงียบๆพร้อมทั้งรู้ดีว่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ตอนที่สองปะทะซ่งเป่ยหลงมังกรขาวแห่งซ่งหลังจากที่หลงเถิงได้รับพลังแห่งมังกร แต่ยังไม่ทันได้ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ ข่าวการที่เด็กหนุ่มในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กได้รับพลังมังกรโบราณแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วสิ่งนี้ดึงดูดความสนใจของนักรบผู้ทรงพลังจากทั่วสารทิศ หนึ่งในนั้นคือซ่งเป่ยหลง ซองใบลอง มังกรขาวแห่งซ่งซึ่งเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงเรื่องการใช้พลังน้ำแข็งและควบคุมน้ำซ่งเป่ยหลงเดินทางมาที่หมู่บ้านด้วยความตั้งใจที่จะทดสอบความสามารถของหลงเถิงและแย่งชิงพลังมังกร หากเขาคิดว่าหลงเถิงไม่คู่ควรซ่งไปหลงไม่ลังเลที่จะท้าทายเด็กหนุ่มที่ยังไร้ประสบการณ์ แต่หลงเถิงที่เต็มไปด้วยความสงสัยในตัวเองกลับรู้สึกได้ถึงความรับผิดชอบและไม่สามารถถอยหลังได้อีกต่อไปเมื่อซ่งไปหลงปรากฏตัวที่ลานหมู่บ้าน เขาท้าหลงเถิงต่อสู้ทันทีหลงเถิงที่ยังไม่คุ้นเคยกับพลังมังกรพยายามใช้พลังธาตุลมและไฟของเขาในการต่อสู้ แต่กลับไม่สามารถควบคุมได้ดีนัก ในขณะที่ซ่งไปหลงสามารถใช้พลังน้ำและน้ำแข็งได้อย่างชำนาญการต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนเต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง ลานหมู่บ้านกลายเป็นสนามรบที่เต็มไปด้วยพลังน้ำแข็งแอร์และลมร้อน ทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันหลบหนีด้วยความหวาดกลัว แต่หลงเถิงยังคงยืนหยัดและพยายามฝึกฝนการควบคุมพลังของตัวเองในระหว่างการต่อสู้หลังจากการต่อสู้ยืดเยื้อ หลงเถิงเริ่มสามารถประสานพลังธาตุลมและไฟเข้าด้วยกันได้อย่างชาญฉลาด ด้วยการโจมตีครั้งสุดท้ายเขาพุ่งทะยานเข้าไปหาซ่งไปหลง ซ่งไปหลงประหลาดใจกับความพยายามและพลังใจของหลงเถิง จึงยอมรับความพ่ายแพ้และยกย่องหลงเถิงในฐานะผู้ถือครองพลังแห่งมังกร ตอนที่สาม การเผชิญหน้าเงามืด แอนอี้อิง หลังจากที่หลงเถิงและซ่งไปหลงกลายเป็นพันธมิตรกัน พวกเขาเริ่มเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อสำรวจโลกภายนอกและค้นหาความหมายที่แท้จริงของพลังมังกร แต่ในระหว่างทางพวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้าติดตามพวกเขาอยู่จากในเงามืดเมื่อเดินทางมาถึงป่าแห่งหนึ่งยามค่ำคืน สายลมหนาวพัดผ่านอย่างเงียบงัน ทั้งสองคนสัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่แฝงตัวอยู่ในความมืด เงามืด แอนอี้อิง หรือ อันอิง ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆเขาเป็นชายปริศนาที่ไม่มีใครรู้ถึงตัวตนและแรงจูงใจ เงามืดกล่าวอย่างเย็นชา พวกเจ้าไม่คู่ควรกับพลังนี้หากพวกเจ้าไม่สามารถพิสูจน์ความแข็งแกร่ง ข้าจะชิงพลังมังกรไปจากเจ้า หลงเถิงที่ยังไม่ได้ฝึกฝนพลังเต็มที่ ต้องพบกับการท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เงามืดมีความสามารถในการหายตัวไปในเงาและเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว ความมืดที่แผ่ปกคลุมทำให้หลงเถิงไม่สามารถระบุตำแหน่งของเขาได้ ในช่วงแรกขอองค์การต่อสู้หลงเถิงและซ่งไปหลงแทบจะตามไม่ทันกับการโจมตีของเงามืดซ่งไปหลงพยายามใช้พลังน้ำแข็งเพื่อสร้างกำแพงป้องกัน แต่เงามืดสามารถทะลวงผ่านได้โดยง่าย หลงเถิงจึงต้องหาวิธีใช้พลังลมเพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของเงามืดในความมืดเมื่อการต่อสู้ดุเดือดขึ้น หลงเถิงเริ่มเข้าใจว่าการใช้พลังมังกรของเขาไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยพลังมหาศาล แต่ต้องอาศัยการประสานความคิดและความสงบ เขาเริ่มใช้พลังแห่งลมในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของเงามืด และด้วยพลังไฟเขาสร้างแสงสว่างขึ้นเพื่อทำลายความมืดที่เงามืดใช้ซ่อนตัวในที่สุด หลงเถิงสามารถโต้กลับเงามืดได้ และด้วยการโจมตีครั้งสุดท้ายของเขา เงามืดยอมรับในความสามารถและความกล้าหาญของหลงเถิง เงามืดเผยความลับว่าเขาไม่ได้มาเพื่อชิงพลังจริงๆ แต่ต้องการทดสอบความสามารถของหลงเถิงและดูว่าเขาคู่ควรกับพลังนี้หรือไม่ ตอนที่สี่ การปรากฏตัวของอู่เย่ กาวอ ดับเบิลยู อี ไก หลงเถิง ซ่งเป่ยหลง และเงามืดเดินทางต่อไปยังดินแดนที่ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยความลึกลับและความท้าทายใหม่ๆระหว่างการเดินทางพวกเขาพบว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ดูน่าสะพรึงกลัวกำลังแฝงตัวอยู่ในพื้นที่นี้ ซึ่งก็คืออู่เย่ กาวอ ดับเบิลยู อี ไก ปลาปีศาจยักษ์ดำอู่เย่ กาวอเป็นปีศาจที่มีขนาดใหญ่และมีพลังในการควบคุมและโจมตีด้วยน้ำในพื้นที่กว้าง อู่เย่ กาวอได้ถูกวิญญาณชั่วครอบงำ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นศัตรูที่อันตรายและร้ายกาจ ทีมของหลงเถิงพบกับอู่เย่ กาวอขณะพวกเขาพักแรมริมแม่น้ำที่หลั่งไหลผ่านป่าทันทีที่อู่เย่ กาวอเห็นพวกเขา มันเริ่มโจมตีด้วยพลังน้ำมหาศาล ซึ่งสร้างคลื่นยักษ์และการกระหน่ำของน้ำที่ทำให้ดินแดนรอบข้างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างรุนแรง โดยมีพลังของอู่เย่ กาวอเป็นอุปสรรคสำคัญหลงเถิงและซ่งไปหลงพยายามใช้พลังของตัวเองในการตอบโต้ โดยซ่งไปหลงใช้พลังน้ำแข็งเพื่อสร้างกำแพงป้องกันและลดความรุนแรงของคลื่นน้ำ ขณะที่หลงเถิงพยายามใช้พลังธาตุลมเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของน้ำและสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการต่อสู้ในระหว่างการต่อสู้ เงามืดค้นพบว่าการควบคุมพลังของอู่เย่ กาวอไม่ได้เป็นเรื่องที่ควบคุมได้ง่ายเพียงแค่การทำลายล้าง แต่ยังมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในปีศาจยักษ์นี้ถูกควบคุมโดยวิญญาณชั่วที่ต้องการแทรกแซงโลกมนุษย์หลงเถิงและทีมของเขาตัดสินใจใช้ความสามารถร่วมกันในการปฏิบัติการ เงามืดใช้พลังมืดเพื่อสร้างอาณาเขตขององค์การควบคุมในการต่อสู้ ขณะที่หลงเถิงและซ่งไปหลงประสานพลังของตัวเองในการสร้างการโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่วิญญาณชั่วที่อยู่เบื้องหลังการควบคุมอู่เย่ กาวอหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานและยากลำบาก พวกเขาสามารถทำลายการควบคุมของวิญญาณชั่วและปลดปล่อยอู่เย่ กาวอจากการครอบงำ อู่เย่ กาวอที่ได้รับการปลดปล่อยจากการควบคุมกลายเป็นพันธมิตรใหม่ของพวกเขาและเข้าร่วมในการเดินทางเพื่อช่วยปกป้องโลกจากภัยร้าย ตอนที่ห้า การมาถึงของปีศาจมะพร้าวบอนดิ่งหลังจากที่ทีมของหลงเถิงรวมตัวกันและจัดการกับอู่เย่ กาวอได้สำเร็จ พวกเขาเดินทางต่อไปยังภูเขาเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในใจกลางของดินแดนที่ยังไม่เคยสำรวจมาก่อน ภูเขานี้เป็นสถานที่ที่เคยถูกกล่าวขานว่าเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตลึกลับและปีศาจที่ทรงพลังขณะทีมเดินทางเข้าไปในภูเขา พวกเขาพบว่ามีสัญญาณของพลังชั่วร้ายที่แผ่กระจายออกมาอย่างชัดเจน เมื่อพวกเขาลึกเข้าไปในภูเขาพวกเขาเจอกับสถานที่ลับที่เต็มไปด้วยขี้เถ้าและเศษซากที่ดูเหมือนว่ามีการบูชายัญอย่างลับๆอยู่ที่นั่นปีศาจมะพร้าวบอนดิ่ง โคโคนัทบอนดิ้ง ซึ่งเป็นปีศาจที่มีรูปร่างคล้ายลูกมะพร้าวขนาดใหญ่และมีความสามารถในการปล่อยพลังทำลายที่รุนแรง ปรากฏตัวขึ้นและทำให้พวกเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ปีศาจมะพร้าวบอนดิ่งถูกควบคุมโดยพลังชั่วที่มีอยู่ในสถานที่นั้น แอลมันมีความสามารถในการปล่อยพลังจากร่างกายที่แข็งแกร่งและทำลายล้างได้การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างรุนแรง ปีศาจมะพร้าวบอลดิ่งสร้างคลื่นพลังที่รุนแรงและปะทุออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้ทีมของหลงเถิงต้องอาศัยการประสานพลังในการต่อสู้หลงเถิงใช้พลังมังกรของเขาในการป้องกันและตอบโต้การโจมตีของปีศาจขณะที่ซ่งไปหลงใช้พลังน้ำแข็งเพื่อสร้างสิ่งกีดขวางและลดความรุนแรงของพลังโจมตีของปีศาจส่วนเงามืดใช้ความสามารถในการหายตัวและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเพื่อหาจุดอ่อนของปีศาจในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไป พวกเขาเริ่มตระหนักว่าไม่เพียงแต่ปีศาจมะพร้าวบอลดิ่งที่ต้องจัดการแต่ยังมีการควบคุมของพลังชั่วที่อาศัยอยู่ในสถานที่นั้นทำให้ทีมต้องหาทางทำลายแหล่งพลังชั่วที่อยู่เบื้องหลังหลงเถิงและทีมของเขาตัดสินใจใช้พลังร่วมกันในการโจมตีปีศาจด้วยการรวมพลังของพวกเขาขณะที่เงามืดใช้พลังมืดในการสร้างการโจมตีที่ตรงไปที่จุดอ่อนของปีศาจซ่งไปหลงสร้างกองกำลังน้ำแข็งที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีและหลงเถิงใช้พลังมังกรในการปลดปล่อยพลังทำลายล้างที่ทรงพลังในที่สุดปีศาจมะพร้าวบอลดิ่งถูกทำลายและพลังชั่วที่ควบคุมมันก็ถูกทำลายไปด้วยการต่อสู้เสร็จสิ้นและทีมของหลงเถิงรู้ว่าพวกเขายังมีงานที่ต้องทำอีกมากมายในโลกนี้แต่พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญขององค์การทำงานร่วมกันและความแข็งแกร่งที่มาจากความเป็นหนึ่งเดียว ตอนที่หกการปรากฏตัวของศัตรูลึกลับหลังจากที่ทีมของหลงเถิงได้ทำลายปีศาจมะพร้าวบอลดิ่งและปลดปล่อยภูเขาจากพลังชั่วพวกเขาเดินทางออกจากภูเขาเพื่อค้นหาเส้นทางใหม่แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้พักผ่อนศัตรูลึกลับคนใหม่ได้เข้ามาในชีวิตของพวกเขาขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปยังเมืองใกล้เคียงเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการผจญภัยของพวกเขาต่อไปทีมของหลงเถิงพบกับการโจมตีที่ไม่คาดคิดจากกลุ่มผู้ติดตามลึกลับที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่มีการเตือนก่อนกลุ่มผู้ติดตามลึกลับนี้ประกอบด้วยนักรบที่มีความสามารถในการใช้พลังลมและเงาในการต่อสู้พวกเขาโจมตีทีมของหลงเถิงด้วยการโจมตีที่รวดเร็วและไร้การเตือนการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างรุนแรงโดยมีการโจมตีจากทุกทิศทางและทำให้ทีมของหลงเถิงต้องระวังอย่างสูงหลงเถิงและซ่งไปหลงพยายามใช้พลังของพวกเขาในการตอบโต้แต่พบว่ากลุ่มผู้ติดตามมีการจัดการที่ดีและการโจมตีที่หนักหน่วงเงามืดใช้ความสามารถในการหายตัวและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อตามมาหาจุดอ่อนของศัตรูแต่ยังคงพบว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาถูกบล็อกโดยพลังของกลุ่มผู้ติดตามเมื่อการต่อสู้ดำเนินไปหลงเถิงเริ่มรู้สึกถึงพลังอันแปลกประหลาดที่แฝงอยู่ในกลุ่มผู้ติดตามพลังนี้มีลักษณะเหมือนพลังที่เคยพบในพวกปีศาจก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้มันถูกใช้ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปทีมของหลงเถิงตัดสินใจที่จะหาวิธีในการจัดการกับกลุ่มผู้ติดตามโดยการใช้กลยุทธ์ในการจับจุดอ่อนของพวกเขาและการโจมตีอย่างประสานงานในที่สุดพวกเขาค้นพบว่ากลุ่มผู้ติดตามได้รับคำสั่งจากศัตรูลึกลับที่ไม่เปิดเผยตัวตน และพลังของกลุ่มผู้ติดตามเป็นผลมาจากการควบคุมของศัตรูลึกลับนี้หลังจากการต่อสู้ที่ยากลำบาก ทีมของหลงเถิงสามารถจัดการกับกลุ่มผู้ติดตามได้ แต่ยังคงมีคำถามเกี่ยวกับศัตรูลึกลับที่เป็นต้นเหตุขององค์การโจมตี ข้อมูลที่พวกเขาได้รับจากกลุ่มผู้ติดตามทำให้พวกเขารู้ว่าศัตรูลึกลับมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าการโจมตีของพวกเขาและอาจมีแผนการที่ซับซ้อนกว่านั้น ตอนที่ เจ็ด ความลับของศัตรูลึกลับหลังจากการต่อสู้กับกลุ่มผู้ติดตามลึกลับ ทีมของหลงเถิงตัดสินใจไปยังเมืองใกล้เคียงเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับศัตรูลึกลับที่ควบคุมกลุ่มผู้ติดตาม ความหวังของพวกเขาคือการค้นพบเบาะแสที่สามารถช่วยให้พวกเขาเข้าใจแผนการของศัตรูลึกลับและเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้าในอนาคตเมื่อถึงเมือง ทีมของหลงเถิงพบว่าเมืองนี้มีบรรยากาศที่น่าสงสัยและเต็มไปด้วยการลือเกี่ยวกับการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตและพลังลึกลับในพื้นที่ มีข่าวลือเกี่ยวกับการปรากฏตัวของศัตรูลึกลับที่เป็นต้นเหตุขององค์การโจมตีในพื้นที่ต่างๆ ทีมของหลงเถิงจึงต้องการเข้าไปสำรวจและหาข้อมูลเพิ่มเติมพวกเขาไปยังตลาดในเมือง ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดในการค้นหาข่าวสารเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีมของหลงเถิงเริ่มสอบถามชาวเมืองและซื้อข้อมูลจากพ่อค้าหรือบุคคลที่รู้จักเรื่องราวลึกลับ พวกเขาพบว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับศัตรูลึกลับที่มีการใช้พลังลึกลับในการควบคุมและทำให้เกิดความวุ่นวายในขณะที่ทีมของหลงเถิงกำลังสืบค้นข้อมูล พวกเขาพบกับนักโบราณคดีชื่อว่าเหมียวจิ้น เหมียวจิน ซึ่งมีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับศาสนาและประวัติศาสตร์ของพื้นที่นี้ เหมียวจิ้นเปิดเผยว่าในอดีตเคยมีอาณาจักรโบราณที่เคยใช้พลังลึกลับในการควบคุมและปกครองดินแดน แต่ในที่สุดพลังเหล่านี้ได้ตกลงไปในมือของผู้ที่มีจิตใจชั่วหลังจากการสนทนากับเหมียวจิ้น ทีมของหลงเถิงได้รับข้อมูลเกี่ยวกับโบราณสถานลึกลับที่อยู่ในป่าใหญ่ ซึ่งอาจเป็นแหล่งที่ศัตรูลึกลับใช้ในการควบคุมพลังและดำเนินแผนการของเขา พวกเขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังโบราณสถานนั้นเพื่อค้นหาเบาะแสและหาทางหยุดยั้งแผนการของศัตรูลึกลับระหว่างการเดินทางไปยังโบราณสถาน ทีมของหลงเถิงพบกับอุปสรรคมากมาย รวมถึงการโจมตีจากกลุ่มสัตว์ร้ายและการเผชิญหน้ากับกับดักที่ถูกวางไว้เพื่อปกป้องสถานที่แห่งนี้ ทีมต้องใช้ความสามารถและพลังของพวกเขาในการเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้และเข้าไปในโบราณสถานเมื่อพวกเขาถึงโบราณสถาน พวกเขาพบว่ามันเป็นสถานที่ลึกลับที่เต็มไปด้วยการสลักภาพและสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพลังลึกลับที่เคยมีอยู่ที่นี่ ทีมของหลงเถิงเริ่มสำรวจและหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อค้นหาความลับของศัตรูลึกลับ ตอนที่ แปด การร่วมมือจากมะพร้าวบอนดิ่งหลังจากที่ทีมของหลงเถิงทำลายแกนพลังและหยุดยั้งแผนการของศัตรูลึกลับในโบราณสถาน พวกเขาตระหนักว่าพวกเขาต้องเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ที่ใหญ่ขึ้นและท้าทายกว่าเดิม ทีมของหลงเถิงได้เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยต่อไป แต่ในระหว่างการออกจากโบราณสถาน พวกเขาได้พบกับมะพร้าวบอนดิ่ง Coconut Bonding ที่มีรูปร่างคล้ายลูกมะพร้าวขนาดใหญ่มะพร้าวบอนดิ่ง ซึ่งเคยเป็นศัตรูของหลงเถิงตอนนี้ได้กลายเป็นคู่หูและพันธมิตรที่สำคัญ มะพร้าวบอนดิ่งได้ถูกปลดปล่อยจากพลังชั่วร้ายและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมของหลงเถิง มันมีพลังในการช่วยเหลือและสนับสนุนทีมในการผจญภัยมะพร้าวบอนดิ่งใช้พลังของมันในการรักษาบาดแผลและเพิ่มพลังให้กับทีมของหลงเถิง ขณะเดียวกันมันยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถใหม่ในการควบคุมพลังที่ทรงพลัง ซึ่งทำให้ทีมของหลงเถิงมีความมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญกับการผจญภัยที่ยากลำบากในระหว่างการเดินทางของพวกเขา ทีมของหลงเถิงและมะพร้าวบอนดิ่งต้องเผชิญกับภัยคุกคามใหม่ๆที่เป็นผลมาจากการทำลายแกนพลังในโบราณสถาน พวกเขาพบกับกลุ่มศัตรูที่ได้รับพลังจากแหล่งพลังใหม่และต้องใช้ความสามารถของพวกเขาอย่างเต็มที่ในการต่อสู้การร่วมมือของมะพร้าวบอนดิ่งเป็นสิ่งสำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้ มันใช้พลังในการสร้างการโจมตีที่ทรงพลังและช่วยให้ทีมของหลงเถิงเอาชนะศัตรูที่ได้รับพลังใหม่ การทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดทำให้ทีมสามารถเอาชนะความท้าทายที่พวกเขาพบและได้รับชัยชนะหลังจากการต่อสู้เสร็จสิ้น ทีมของหลงเถิงรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่มาจากการร่วมมือกัน และพวกเขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญขององค์การมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการผจญภัยใหม่และภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ตอนที่ เก้า การเดินทางสู่ดินแดนที่ถูกลืมหลังจากที่ทีมของหลงเถิงและมะพร้าวบอนดิ่งเอาชนะศัตรูใหม่ได้สำเร็จ พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปยังดินแดนที่ถูกลืม ซึ่งเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นแหล่งที่มาของพลังลึกลับและโบราณสถานที่อาจมีความสำคัญในการต่อสู้กับศัตรูลึกลับดินแดนที่ถูกลืมเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยป่าทึบและภูเขาสูง ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของความยากลำบากในการเดินทางและการปกป้องจากสิ่งมีชีวิตที่อันตรายทีมของหลงเถิงต้องใช้ทักษะและพลังทั้งหมดในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคในการเดินทางในระหว่างการเดินทาง ทีมของหลงเถิงพบกับสิ่งมีชีวิตและกับดักที่ถูกวางไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่นี้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้รวมถึงสัตว์ร้ายที่มีพลังลึกลับและสามารถควบคุมธรรมชาติได้ พวกเขาต้องใช้กลยุทธ์และการทำงานร่วมกันเพื่อเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางผ่านป่า ทีมของหลงเถิงพบกับกลุ่มชนเผ่าโบราณที่ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ชนเผ่าเหล่านี้มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับพลังลึกลับและความลับของดินแดนที่ถูกลืม พวกเขาอธิบายว่าในอดีตดินแดนนี้เคยเป็นศูนย์กลางของพลังที่ยิ่งใหญ่และถูกปกป้องโดยเทพเจ้าโบราณชนเผ่าเสนอความช่วยเหลือและข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการค้นหาพลังลึกลับที่ถูกซ่อนไว้ในดินแดนนี้ รวมถึงแผนที่โบราณที่อาจนำทีมของหลงเถิงไปยังสถานที่สำคัญที่พวกเขาต้องค้นหา ทีมของหลงเถิงยินดีรับข้อเสนอและเริ่มทำงานร่วมกับชนเผ่าในการสำรวจและค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ระหว่างการสำรวจ พวกเขาพบว่ามีการแอบซ่อนพลังลึกลับในสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นการป้องกันจากการเข้าถึงของผู้ที่ไม่มีคุณธรรม ทีมของหลงเถิงต้องใช้ความสามารถและกลยุทธ์ในการเปิดเผยพลังที่ถูกซ่อนและเอาชนะความท้าทายที่พวกเขาพบในที่สุด พวกเขาพบกับแหล่งพลังลึกลับที่สำคัญ ซึ่งเป็นการค้นพบที่สำคัญในการต่อสู้กับศัตรูลึกลับ การค้นพบนี้เปิดเผยถึงความลับของพลังที่สามารถช่วยพวกเขาในการหยุดยั้งแผนการของศัตรูลึกลับและปกป้องโลกจากความชั่วร้าย ตอนที่สิบ การทดสอบแห่งความกล้าหาญทีมของหลงเถิงและมะพร้าวบอนดิ่งกลับมาจากดินแดนที่ถูกลืมพร้อมกับแหล่งพลังลึกลับที่สำคัญ พวกเขาตระหนักว่าการค้นพบนี้ไม่เพียงแค่ทำให้พวกเขามีพลังใหม่ แต่ยังทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับการทดสอบและความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเมื่อพวกเขากลับมาที่แหล่งฐาน ทีมของหลงเถิงพบว่าศัตรูลึกลับได้เริ่มทำการโจมตีในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อแสวงหาพลังลึกลับที่ทีมของหลงเถิงเพิ่งค้นพบ การโจมตีเหล่านี้เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งและความสามารถของทีมในการรับมือกับภัยคุกคามที่ใหญ่ขึ้นเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้ากับศัตรูลึกลับ ทีมของหลงเถิงต้องฝึกฝนและเพิ่มพูนทักษะของพวกเขา พวกเขาจัดตั้งกลยุทธ์การต่อสู้ใหม่และร่วมมือกับมะพร้าวบอนดิ่งในการพัฒนากลยุทธ์ที่สามารถเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งได้ในขณะเดียวกัน มะพร้าวบอนดิ่งได้ทำการฝึกฝนและพัฒนาความสามารถของมันเอง โดยการเรียนรู้และปรับปรุงพลังของมันให้สามารถควบคุมและสร้างการโจมตีที่ทรงพลังยิ่งขึ้น การพัฒนานี้ทำให้มันกลายเป็นพันธมิตรที่สำคัญมากยิ่งขึ้นเมื่อทีมของหลงเถิงเตรียมตัวพร้อมแล้ว พวกเขาออกไปต่อสู้กับศัตรูลึกลับในการโจมตีที่ใหญ่และรุนแรง การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการทดสอบความกล้าหาญและความแข็งแกร่งของพวกเขาอย่างแท้จริงทีมต้องใช้ความสามารถและพลังทั้งหมดในการเอาชนะศัตรู โดยการร่วมมือกันและการใช้กลยุทธ์อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานร่วมกันของทีมและมะพร้าวบอนดิ่งทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะศัตรูและปกป้องพื้นที่จากการโจมตีหลังจากการต่อสู้ที่ยากลำบาก ทีมของหลงเถิงได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความกล้าหาญและการทำงานร่วมกัน พวกเขาตระหนักว่าการทดสอบนี้เป็นการเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้าที่ใหญ่ขึ้นและการต่อสู้ที่สำคัญในอนาคต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและเพื่อนๆจะไม่พลาดตอนลงคลิปใหม่